ออมเล็ตมากอดน้องก่อนเร็วน้องเขาจะตามไปก่อน ออมเล็ตมากอด มากอดน้องหน่อย ปิดเทอมแล้วพี่ออมเล็ตเขาต้องไปช่วยแม่ทำงาน เฌอเบ็ทอยู่กับพ่อเอ็มเนี่ยแหละนะ ออมเล็ตไปทำงานไปส่งพี่ออมเล็ตเลยไปไปส่งพี่ออมเล็ตก่อนไปส่งพี่ออมเล็ตกับแม่อูก่อนออมเล็ตต้องไปทำงานใช่ไหม
ไปแพ็คเสื้อผ้า
ไปแพ็คเสื้อผ้ากับแม่อูใช่ไหมไปเฌอเบ็ทไม่ต้องไปหนูทำไม่เป็นนะเข้าใจไหม ไป คนนี้จะไปด้วย
ไปไม่ได้ลูก
ต้องแบ่งกันเลี้ยงใช่ไหมปิดเทอมมันวุ่นวายใช่ไหม ไปออมเล็ตไปขึ้นรถไปเร็วเดี๋ยวน้องเอาก่อนน้องก่อน อ๋อก่อนน้องก่อนน้องโอ้ยให้ให้น้องให้น้องให้น้องเลียด้วยให้น้องเลียจุกนมด้วย เขาร้องจะไปด้วยใช่ไหมแม่โอ
ใช่ค่ะ
แต่แม่โอต้องไปทำทำงาน
ไปไม่ได้ค่ะรีบค่ะวันนี้
พอยิ่งสองคนยิ่งวุ่นวายนะแม่โอรีบไปทำงานออมเล็ตช่วยแม่โอทำงานนะรู้ไหมเดี๋ยวเพื่อนจะดูแลน้องเฌอเบ็ทเองนะคะวันนี้แต่งชุดเหมือนกันเลย
อืมไม่ใช่ใช่เป็น
ไม่เป็นไรนะบ๊ายบายก่อนเร็ว น้องเฌอเบ็ทก็หงอยเข้าบ้านนะแต่วันนี้แม่โอเขาออกกฎไว้ให้น้องเฌอเบ็ทว่าห้ามดูโทรศัพท์ไปแล้ว ไม่มีเพื่อนเล่นแล้วปิดเทอมด้วยปิดเทอมยังคะ เหงาไหมคะ ไปหาอะไรมาเล่นไปเดี๋ยวพ่อเล่นเป็นเพื่อนแป๊บนึงเดี๋ยวเพื่อนก็ไปทำงานละ เล่นอะไรวันนี้อ้าวนี่มัน Spot It นี่เราไม่ได้เล่นนานแล้วนะเมื่อก่อนพ่อเอ็มกับ พี่ออมเล็ตแล้วก็เฌอเบ็ทไลฟ์สดใช่ไหมตอนนี้ไม่ได้ไลฟ์สดเลยเพราะว่าปิดเทอมใช่ไหม แต่ตอนนี้เอ้ยเพราะว่าเปิดเทอมเดี๋ยวปิดเทอมแล้วเดี๋ยวเรามาไลฟ์สด Spot It กันอีกไหม อ่ะเล่นนะทำให้ป้าทำให้พ่อเอ็มหน่อยแจกให้พ่อเอ็มหน่อย
มีคนเห็นแล้ว
อ่ะอ่ะ เอาแจกให้พ่อเอ็มหน่อย เอาอย่างนี้เลยเอาจากกองกลางเลยไหมล่ะเอาจากกองกลางเลยครับเดี๋ยวเราแข่งกับน้องเฌอเบ็ทนะครับคนดูอยู่ทีมพ่อเอ็มนะหนึ่งสองสาม เฮ้ยหาไม่เจอเลยหาไม่เจอเลยโอ้โหน้องเฌอเบ็ทเจอไวมากเลยอ่ะน้องเฌอเบ็ทได้แต้มไปแล้วนะครับอ่ะต่อไปสู้กับน้องเฌอเบ็ทก่อนนะค่าเวลานะครับเปิด
ดู
ฟักทอง
โอ้ยเขาชอบอ่ะ
เฌอเบ็ทเอาวางชิดๆกันลูกเดี๋ยวให้ให้เพื่อนๆเขาดูด้วยนะไว้วางใกล้ๆกันหนึ่งสองสาม อะไรอ่ะใครรู้แล้วตอบหน่อยเร็วคอมเมนต์เร็วคอมเมนต์
กระจด
โอ้ยใครเจอก่อนน้องเฌอเบ็ทบ้างเนี่ย ใครเจอก่อนน้องเฌอเบ็ทพี่พ่อเอ็มก็จะได้แต้มนะแต่ว่าส่วนใหญ่เขาเจอไม่ทันน้องเฌอเบ็ทเลยเอาหนึ่งสองสาม กระดูกนี
กระดูกหมาเหรอ
่กระดูกหมาเลยนะ
ได้ช้อนอันเหมือนกันเลย
น้องเฌอเบ็ทเขาก็ได้เล่นแล้วเขาก็จะหายหายเศร้านะครับ อะไรครับ โอ้ยหาไม่เจอมันสะท้อนแสง ช็อกโกแลต
ข้อนี้
นี่พ่อเอ็มนำแล้วต่อไป
อุ้ยอุ้ย
หนึ่งสองสาม อะไรเอ่ย
นี่
โอ้ยน้องเฌอเบ็ทได้ตุ๊กตาหุ่นหุ่นไลกาก็เรียกหุ่นไลกา
นี่คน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 
อ่านะครับต่อไปดีฮาโลวีนใกล้ฮาโลวีนแล้วนะหนึ่งสองสาม อะไรอะ ทิกทีไม่ใช่ ตุ๊กตาอีกแล้วนี่
ไม่ใช่ตุ๊กตาเหมือนอันนี้นะ
เออไม่คนละตุ๊กตาเป็นตุ๊กตา
สอนช่าง
บูชายัน ตัวอะไรใครเจอแล้วคอมเมนต์เร็ว
นี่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 
ลูกตุ้มเหรอเก่งจังเลย
ดูจุ่มจุ่ม
ลูกทุ่มลูกทุ่มหนึ่งสองสาม อะไรอ่ะหมวก
หมวดหมวดไทยรี
หมวกฮาโลวีนในโอเวอร์เซเว่นโซไฟ
เดินชอบ
ลงศพโอ้โหน้องเฌอเบ็ทเก่งจังเลยอ่ะอีกหนึ่งสองสาม
นี่
โอ้ยน้องเฌอเบ็ทไวมากเลยเพื่อนๆพ่อไม่ทันเลยอ่ะใครทันบอกบ้างนะใครได้ก่อนน้องเฌอเบ็ทคอมเมนต์บอกหน่อยเร็ว
หนู
หนูโอ้โหยังไม่ทันได้หาเลยอ่ะทำไมเก่งอย่างเงี้ยโอ้หนึ่งสองสามแปลว่าฝึกบ่อย
นี่
อะไรอ่ะน้องเฌอเบ็ทโกงมาเนี่ย
ไม่ใช่นี่จริง
เออน้องเฌอเบ็ทเห็นไวมากเลยอ่ะ เออหงายมาก็เจอเลยหนึ่งสองสาม อะไรอ่ะ เฮ้ยหน้ามืดเลย อมยิ้ม
อมยิ้ม
โอ้ น้องเฌอเบ็ทเก่งจังเลย หนึ่งสองสาม
อุ้ย
ต้นไม้โอ้โหน้องเฌอเบ็ทน้องเฌอเบ็ทเจอไวเกินไปละ
ต้นไม้หัก ต้นไม้หัก
น้องเฌอเบ็ทเจอไวเกินไปเอาวางตรงนี้วางตรงนี้วางให้เพื่อนๆเห็นด้วย
ช่ำ
อะไรเอ่ย แมงมุมไม่ใช่ อะไรอ่ะ เฮ้ยทำไมหามนานจัง
งูจีจี
กระเป๋ากระเป๋าฟักทอง
ก็แบบพระชม
กระเป๋าฟักทอง
อุ้ย หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
พิกาชิ
ทิกะทิกโอ้เรียบร้อยเลย
ชิกาชิ
หนึ่งสองสาม
อุ้ยอุ้ย ช่ำ ช่ำ
หมาป่า
มาป่าใจย้าย
หยิบได้ไหม หนึ่งสองสาม โอ้โหมามี่น้องเฌอเบ็ทได้แล้วอ่ะ
มามี่มามี่คือแบบหมา
ไม่ใช่มัมมี่คนละอย่างกัน
แล้วนี่เชื้อผ้าค่ะ
เสื้อผ้าขาดโอ้ยได้ไวมากเลยยอมแพ้แล้ว
เราไปยอมเทสเนี่ย
หนึ่งสองสาม
เจ็บ
บู
อะไร
อ่านว่าบูนี่บู
ไม่ใช่ชิกาชิ
ไม่ชิคกชิกมันตัวสีแดง
เอา ชิกาชิ
หนึ่งสองสาม
โอซ้ำ
รองเท้าแดง
ตัวเช้าเดย์แบบนี้วิววิววิว
อ่าหนึ่ง
อุ้ย
สองสาม
หนังสือ
หนังสือโอ้โห
หนังสือเอาไว้อ่าน
หนึ่งสองสาม
หนูคิดว่าเห็ด
ไม่ใช่
นี่
อ๋อปราสาทใช่ไหม
ใช่ประสาทประสาทไม่สวยเลย
หนึ่งสองสาม
อุ้ยอุ้ยแบบนี้ช่ำ ช่ำกันอยู่ช่ำกันอยู่
ปราสาทอีกแล้ว
เอ้าทำไมมันเป็นประสาทอ่ะ
ปราสาทสองอันติดเลยปราสาทสองอันติดเลยหนึ่งสองสาม
ช่ำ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  วิฉันหนูคือว่านี้
ไม่ใช่ แมวดำอ้ายพร้อมกันเลยแบ่งกันคนละหนึ่งเหรอใจดีจังเลย
แมวดำ
หนึ่ง
ดำ
สองสาม อะไรอะ
หายชั่ว
หมาป่าใจร้าย
หมาป่าใจร้ายเหมือน
หนึ่ง
อ้อเมียแค่เดียว
เมียเดียวก็เอาคู่กันนี้เลยหนึ่งสองสามปุ๊บ ส้มอ้าพร้อมกันอีกแล้ว
เอาไปเอาไป
น้องเฌอเบ็ทน่าจะชนะน้องเฌอเบ็ทชนะ
ใครชนะก่อน เออนับก่อน
ไม่อ่านับก่อนนับก่อนนะนับก่อน
พ่อเอ็มนับเร็ว
เพิ่มนับก่อนนะ
เอ็ด
ของพ่อเอ็มนับเสร็จแล้วได้ยี่สิบสี่อันนะ
ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด
โอ้ยแพ้
ยี่สิบสองยี่สิบสาม
เกินพ่อเอ็มแล้วพ่อเอ็มมียี่สิบสี่เอง
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
โอ้คนชนะคือน้องเฌอเบ็ทนะครับไม่เศร้าแล้วนะพ่อเอ็มเล่นเป็นเพื่อนเกมหนึ่งแล้วนะเดี๋ยวเพื่อนไปทำงานแล้วนะโอเคไหม นะหนูหาทำอะไรทำไปก่อนนะคะแม่มาเขาไม่ให้หนูดูทีวีนะเข้าใจไหมทำหนูไม่รู้จะทำอะไรหนูก็ต้องหาการบ้านการเบิ้ลมาเขียนนะหาเกมมาเล่นนะ
เด็กไม่รู้ว่าจะทำไม หนูไม่รู้ว่าจะทำไมอ่ะหนูเล่นคนเดียวไม่ได้
เล่นคนเดียวได้สิ
ไม่อยากหนูเหงา
ไม่เป็นไร เหงาไม่ได้หรอกเด็กอยู่ไม่เหงาหรอกโอเค
Two hours later.
เมื่อออมเล็ตกลับมาถึงบ้านน้องเฌอเบ็ท ก็พยายามอยากจะมาเล่นกับพี่แต่พี่ก็ไม่สนใจ นี่ครับพี่เขาก็รำคาญพอกลับมาถึงเขาจะมาจะทำงานออมเล็ตเขาก็จะ มาจ่ออยู่ที่ทีวี เฌอเบ็ทดูดิ นี่พี่ก็ไม่เล่นกับน้องดูสิ น้องเขารักพี่มากเลยนะรู้ไหมเนี่ยฮะ โอ้เขาก็จะกวนพี่อยู่อย่างเงี้ยนะครับวันนี้ใส่ชุดเหมือนกันด้วยนะพี่น้องคู่นี้เนี่ย ดิ เนี่ยออมเล็ตก็ไม่สนใจใครเลยออมเล็ตปิดเทอมแล้วนะ อยากทำอะไรอยากถ่ายคลิปอะไรบ้างบอกหน่อยดิ อยากให้ออมเล็ตทำอะไรคอมเมนต์บอกได้ไหม จะทำให้หรือเปล่า
ให้
ทำให้ เอฟ ซี นะ จะทำให้จริงหรือเปล่า นั่นให้ เอฟ ซี คอมเมนต์มาเนาะละครก็จะถ่ายใช่ไหม แล้วอะไรอีก ละครก็จะยอมถ่ายแล้วก็ถ้าวาดรูปอ่ะ
วาดรูป
ชอบไหม
ชอบ
อืม ดูแต่ทีวีเนี่ยไม่สนใจเลยไม่มองกล้องมองอะไรเลยนะวันนี้ไปทำงานกับแม่อุมาดีไหมแม่อุวันนี้
เก่งมาก
เก่งช่วยทุกอย่างเลยใช่ไหม
ยกของด้วย
โอเคไหนออมเล็ตสวยไหมดูจมูกดูจมูกโด่งจังเลยไปทำที่ไหนมาเนี่ยฮะ ไปเสริมมาหรือเปล่า
ไม่ได้
บุญรู้ตาดิตาบวมหายแล้วนี่กลายเป็นตากลายเป็นตาสามชั้นเลยเลยก็ดูดิขอดูตาหน่อย หลับตา กลายเป็นตาสามชั้นไปแล้วนะ นะเป็นหมูสามชั้นโอเคครับก็ปล่อยให้ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทเขานี้กันแล้วกันเดี๋ยวคลิปนี้เพิ่มไปละเฮ้ยมีคนแอบเล่นโทรศัพท์อยู่นี่นี่เอง <laughs> โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบาย